หมดไปอื่นแล้วไปแล้วไปได้ไงวะ
หมดแล้ว อ่า
ไปต้องเก็บโฟกัสแล้วพอมันโฟกัสเอง
พ่อพ่อพ่อ มา
พอเห็นแล้วเก็บ
สองสามสามดอกห้าห้าดอก
โอ้
ไม่ถ่ายอ่ะไม่ไม่ไม่พอเต็ม
โอ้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 
แต่มาเยอะแยะเห็นแล้ว
โอ้ไม่ได้เคยได้กลับรูปแบบนี้เลยเราถ่ายวิดีโอไว้เดี๋ยว
เผื่อแม่เผื่อไปแชร์บนเฟซ
เดี๋ยวพ่อจะไปโหลดลง YouTube มา
ถ่ายเองนี่เขาจะดู ปากวันนี้ ไม่ดู
ว้าวว้า
ถ่ายถ่ายตั้งดีๆ
ว โอ้สวยว่ะ
เกิดเป็นโกโก้
โอ้ยหลายลูกเลยปอมปอม
แดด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  อย่างนั้นชุดใหญ่ มันจะเสื่อมไปข้างในดีนะไม่ชอบ อุ้ยดอก
โอ้ยโอ้ย
ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้
ว้าว ว้าว
ทำให้นึกถึงฝนดาวตก เนี่ยกระจายเงี้ยมันตกลงมาจริงๆนะ
เออ
ตับตับตับเลย
โอ้สวยจังเลย
น่า มาไม่พดแค่นั้นแพงแล้วคุ้มเนี่ยดอกดอกดอกนึงกี่บาทแล้วแม่
ไม่รู้
คงหลายบาทอยู่แหละ
สีเขียวไม่ค่อยมีเห็นไหมสีเขียวทำยาก
เหรอ
เออ
สวยสวยสวยว่ามันระเบิดจากหลังเลยวะ
ตรงหลังที่ไหนไม่ขึ้นเนี่ยเวลามันขึ้นนะ สีดำพุ่งพุ่งมาฟูฟูฟูมันขึ้นบอสไม่เห็นนะมันขึ้นเป็นเม็ดไหนน่ะน่ะฟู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 อ่ะ
อืม
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วนี่
โอ้ โอ้ยสวยนะสีเขียวไอ้เจ้า
ซ้อนสะท้อนกับสะท้อนกับธงอะแม่
งามว่างาม
เออ
ซ้อนกับใบธง
โอ้ยเมื่อย
เฮ้ยยังไม่หมดเลย
เมื่อยอ่ะ
เมื่อย
จี๊ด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 สวยว่ะเนี่ย
เออเออเออ
เฮ้ยนี่สวยไม่ไปถ่ายอ่ะมันเหมือนคริสต์มาสเลย
เออสวยสวยเนี่ย
โอ้โหดูดูแม่แม่ไม่โฟกัสเลย
ว้านี่สวย
ไม่โฟกัสโฟกัสอืม แม่เออพอแตะแตะเป็นดวงเนี้ยเออเออเออ นี่ไปถ่ายโฟกัสโฟกัส
เออ
เออซูมบอกซูมบอกพอพอพอเดี๋ยวไม่ชัด ซูมเข้าเยอะแม่ไม่ชัด
โอ้
โอ้ยเมื่อยว่ะ
ต้องอดทนเนี่ยแม่